ลุง ลุง อุ้ย เหี้ย หัวใจไม่เต้นแล้วนี่
พ่อ ดีเจอพ่อแล้ว
ดูก่อนใช่พ่อเองเปล่า
ไหน
นี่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  เอ็งเข้าไปดูดิ ไหนเอาดีๆใช่พ่อเปล่าไปดูเร็ว
ใช่
ไหนไปดูดิไปใช่เหรอ
ใช่
เอาพ่อน้องเหรอ
พ่อ พ่อ พ่อ
อ๋อ
พ่อ พ่อ พ่อ
สวัสดีครับผม ตั้ม TUM ครับทุกคนซึ่งตอนนี้นะทุกคนผมก็ เข้ามาอยู่ในป่าครับทุกคนแล้วก็วันนี้ผมก็มากับนี่นะไอ้หนูน้อยสวัสดีเขาดิ
สวัสดีครับ
ใช่ครับทุกคนวันนี้ผมก็ น้องก็ผมไปหาน้องมาเมื่อวานนะน้องบอกว่าช่วยตามหาพ่อหน่อยเพราะว่า มันก็เกือบอาทิตย์แล้วนะทุกคนผมก็ยังแต่น้องก็ยังไม่ได้เจอพ่อเลยไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะแต่น้องก็ปลอดภัยดีนะอยู่กับผมผมไปหาอยู่ประจำนะวันนี้เองคิดว่าเองจะเจอพ่อไหมหนู
หนูว่าต้องเจอ
ใช่ไหมน่าจะเจอนะ ก็เดี๋ยวเราไปลองตามหากันนะครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายโมงแล้วนะแต่วันนี้คือไม่มีแสงแดดเลยเพราะว่าฝนน่าจะตกฟ้ามืดมากโอเคครับทุกคนก่อนนะครับรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็น กำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยทุกคนไป รับชมคลิปกัน ไปหนู เองเดี๋ยวเองตะโกนเรียกพ่อเลยนะพ่อเองชื่ออะไร จำชื่อไม่ได้เหรอ
อืม
ลืมชื่อเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวอ้อมอ้อมบนนี้ก่อนนะเดี๋ยวแยกก็ได้เองหาช่องนี้แหละ หรือว่าใกล้ๆกันได้ไม่ต้องห่างกันมาก คือตอนนี้นี่คือเราสุ่มป่าหมดเลยนะทุกคนว่าวันนี้หาป่าโซนนี้ พรุ่งนี้หรือว่าเย็นนี้หาอีกโซนหนึ่ง หมดเป็นโซนๆไปนะ ลุง ไม่มีใครมาผูกเลย มันมีคนมาผูกไว้เนอะ หรือเป็นเขตอะไรหรือเปล่าผูกไว้อย่างเงี้ย ลุง ขึ้นมาทางนี้หน่อยไหมหนุ่ม วันนี้ต้องเจอพ่อใช่ไหม ถ้าไม่เจอวันนี้นี่แย่นะทุกคน ไม่เจอวันนี้นี่น้องแกนี่แย่แน่ ว่า แต่ผมว่าคนที่แย่นี่ไม่ใช่น้องอาจจะเป็นพ่อเพราะว่า ไม่รู้ว่าได้กินข้าวกินปลาหรือเปล่า ตอนนี้คือ ผมยังไม่แน่ใจนะว่า พ่อน้องอ่ะกลับไปบ้านหรือยัง เนาะแล้วทำไมไม่ตามหาลูกเลยวะ ลูกหายทั้งคนเลยนะ คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องตามหาเลยนะ ไป มาเรื่อยๆหนุ่มไม่ต้องรีบ แล้ว แม่เองยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมแม่เองอ่ะ
แม่หนู รออยู่ที่บ้าน
อ๋อแม่รอที่บ้านอืม โอเคโอเค แล้วก็ เด็กน้อยก็อย่างนี้ทุกคนนะ ก็ไม่รู้ เฮ้ยเสียงใครวะ ได้ยินปะ เอ็งได้ยินเสียงไหม ไปหนูตามพี่มา ป่านี้ก็ค่อนข้างลึกเหมือนกันนะ ลุง
พ่อ
เอ็งว่าอยู่แถวนี้ เอ็งว่าลูกพ่อเอ็งได้อยู่แถวนี้ไหมหนู
หนูว่าต้องอยู่แถวนี้แหละ
ใช่ไหม ไปลงไปทางนี้ก็ได้ ฝั่งนู้นมีเสียงคนด้วยนะ ไม่รู้ว่าใช่ลูกลุงเปล่าเฮ้ยหรือว่าลูกหรือว่าพ่อเรียกวะฟังดิ อ้าว ไปนี่ไปเลย มันนี่
เราต้องลงไปดู
เออต้องลงไปดูนะ มาดีๆมาดีๆ ถ้าเองไม่เจอพ่อนี่ เองจะกลับบ้านยังไงอ่ะ
หนูก็ไม่รู้
คือน้องก็จำชื่อแบบหมู่บ้านตัวเองไม่ได้เลยนะ แต่ ผมต้องลองสืบดู นี่นะหนู เดี๋ยวแยกกันก็ได้ นะแยกกันหาดีกว่า เพราะถ้าเดินตามมันนี่น่าจะเจอยากอยู่
แล้วหนูไปทางไหน
ทางทางทางนี้ก็ได้นะ ลองลองดู ถ้าเจอแล้วเดี๋ยวพี่เรียกนะ ถ้าเองเจอเองก็เรียกพี่นะ ไม่ต้องห่างกับพี่มากแค่เดิน ไปงั้นเดี๋ยวเองไปทางนี้นะ
โอเค
เดี๋ยวผมจะลองตามหาดู ช้าๆหรือว่าตามหาเรื่อยๆนะ ตรงนี้มันรกมากเลยทุกคน ลุง อยู่เปล่า เหมือนมีถนนเลยวะ เนาะ เดี๋ยวแป๊บนึง เดินตามถนนไปดิ ถนนที่ไหนวะเนี่ย เหมือนมีรอยรถด้วย เออมีรอยรถด้วยนี่หว่า หรือว่าทางนี้มันเป็นข้ามไปที่ไหนวะ นี่นะ มันมีสองทางว่ะ นี่ทางรถรถไปทางนี้เนาะ ลุงครับ ลูกตามหา เฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ลุง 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 อุ้ย เฮีย หัวใจไม่เต้นแล้วนี่ ไอ้หนู หนู มานี่หน่อยมานี่หน่อยมานี่หน่อย มานี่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 
จะพูดหนูแล้วเหรอ
ไม่มาดูดิใช่พ่อเองไหม มาดูนี่มาดูนี่แล้ว
พ่อ ดีจะพูดแล้ว
ดูก่อนใช่พ่อเองเปล่า
ไหน
นี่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  เอ็งเข้าไปดูดิ ไหนเอาดีๆใช่พ่อเปล่าไปดูเร็ว
ใช่
ไหนไปดูดิไปใช่เหรอ
ใช่
อ๋อพ่อน้องเหรอ
พ่อ พ่อ พ่อ
อ๋อ
พ่อ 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 พ่อ
ไม่ต้องร้องหนูไม่ต้องร้อง โอ้ ทุกคนเอ้ย โคตรจบอะ คือผมทำอะไรไม่ได้เลย ไม่ต้องร้องพี่เข้าใจพี่เข้าใจ สรุปพ่อเองใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ไม่ต้องร้องนะ โอ้ไงดี อ๋อ ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง แล้วจะเอาไงต่อหนู เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะทุกคนผมตั้งกล้องไว้ เอ็งเอ็งออกนี้พี่จะดูพ่อไง ลุง อ๋อ เขาจบอ่ะทุกคนนะ ทำอะไรไม่ได้นะหนู มันก็ ทำใจลอยนะไม่ต้องร้องนะเข้าใจป่ะ ก็ถือว่าเราได้ช่วยน้องนะได้พิสูจน์แล้วว่า พ่อน้องนี่ไม่มีชีวิตอยู่เลยนะทุกคน ตรงนี้นี่พูดถึงคนก็ไม่น่าจะผ่านนะคนอาจจะผ่านเส้นนู้น เดี๋ยว พี่ขออนุญาตหนูนะขออนุญาตเลยเดี๋ยวพี่จะ เก็บร่างพ่อเองไว้แถวนี้แหละ ไม่ต้องร้องนะไม่ต้องเสียใจ พี่เข้าใจแหละ ลุงเอ้ยขอโทษนะลุงนะ เก็บไว้ที่แบบมิดๆหน่อยโอเคลุง ไปเองจะ บอกลาพ่อเลยไหมเพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้แล้วแหละ ต้องปล่อยไว้อย่างนี้เนาะ ไป ตามสบายนะผมจะกอดพ่อหรือว่าอะไรก็ได้ ไป ผมจะกอดพ่อไหม เดี๋ยวพี่จะไม่ได้พามาแล้วนะพี่พาเองมา ที่นี่ครั้งสุดท้ายแล้วด้วย รู้สึกเสียใจแทนน้องนะ เขาประมาณว่าเสียพ่อไปทั้งคนเลย นี่ทุกคนดูนะ คือแบบ เหมือนผมคาดว่านะ ไม่รู้จริงเปล่าที่อาจจะ ขาดอาหารขาดน้ำขาดอะไรจน แบบ ใช้ชีวิตต่อไม่ได้นะ แล้วดูดิแบบร่างกายนี่ผอมไปเลยนะ แทบจะแบบผอมเท่าน้องเลยอ่ะ ไอ้หนูวันนี้ร้องไห้นี้ผมเห็นหน้านี้ผมสงสารน้องมากเลย ไปทุกคนก็เห็นภาพประมาณนี้แหละไม่อยากเห็นทุกคนไม่อยากให้ทุกคนเห็นอะไรมากนะ ไป ก่อนจะไปพี่ขอนะเข้าไปกอดพ่ออีกสักครั้งหนึ่งแหละ แล้วก็ บอกลาจะพูดอะไรก็พูดไปเลยนะบอกเกี่ยวกับแม่ก็ได้ นะ โอเค
หนูกลับมาแล้ว
ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะลุง ไป อย่าลืมไปบอกแม่นะ ไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้องนะ ไปเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะช่วยเองกลับบ้านอย่างนะ ไม่ต้อง ไม่ต้องไปห่วงไม่ต้องเป็นห่วงพ่อละพ่อไปสบายแล้วนะ แล้วก็ไปบอกแม่ด้วยว่า พ่อไปสบายแล้ว รู้สึก ผมเข้าใจความรู้สึกน้องเลยนะ เสียพ่อไปทั้งคนเลยนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคทุกคน งั้นก็คลิปนี้ก็ถือว่า สำเร็จนะแต่แค่เป็นการสำเร็จที่แบบ ต้องมีคนเสียใจหรือว่าต้องมีคน แบบเสียไปนะ ไม่เป็นไรนะ งั้นก็ทุกคน ผมกับน้องก็จะ น่าจะพาน้องกลับบ้านนะ ผมก็จะสืบ หมู่บ้านน้องอะไรของน้องเลยนะเดี๋ยวน้องเนี่ยผมจะช่วย ส่งไปถึงมือของแม่น้องเองนะเพราะว่า พ่อนี่ก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปคุยกับครอบครัวเขาเองนะว่าไปเจอ พ่อของเด็กนี่เป็นยังไงนะเดี๋ยวผมจะไปเล่าเพราะว่าเหตุการณ์เบื้องต้นผมก็พอจะรู้อยู่นะทุกคน มันก็ทุกคน เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ ไม่ต้องร้องนะหนู ก็รู้สึกเสียใจมากนะทุกคนคลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปที่ ไม่สนุกไม่เฮฮาก็มีแต่ความเศร้าทั้งนั้นนะทุกคน มันก็เจอกันคลิปหน้านะครับ